ช่องเล่านิทาน เสนอเรื่องแม่ไก่ สอนลูกน้อย เมื่อนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแม่ไก่ที่มีลูกไก่น้อย แต่ลูกน้อยไม่ชอบที่จะออกไปเล่นนอกบ้าน แม่ไก่ก็เป็นห่วงและอยากให้ลูกไก่ ได้พบประสบการณ์ใหม่ๆ จึงตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างลูกในทุกๆวัน เพื่อดูแลและสนุกสนานด้วยกัน แม่ไก่มักจะเล่านิทานเรื่องต่างๆ ให้ลูกไก่ฟัง เพื่อให้เขาได้รับความรู้ และเรียนรู้จากเรื่องราวนั้นๆ จากนั้น ลูกไก่ก็มักจะถามคำถามเกี่ยวกับนิทาน และแม่ไก่ก็จะให้คำตอบอย่างน่ารัก ให้กับลูกไก่ของตน ในหนึ่งวันที่ฟ้าแจ่มใส แม่ไก่ก็ตัดสินใจที่จะพาลูกไก่ไปเดินทาง เพื่อพบกับโลกนอกบ้าน ลูกไก่น้อยไม่ค่อยแน่ใจและกังวล แต่แม่ไก่กล่าวว่า เดินทางนี้จะทำให้เรา ได้พบประสบการณ์ที่น่าจดจำ และเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ พวกเขาก็เริ่มเดินทางออกไป ในโลกที่แตกต่าง นอกบ้าน ลูกไก่น้อยพบกับสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ เช่นดอกไม้สวยงาม แมลงสีสัน และฟางข้าวอร่อยๆ ที่มีอยู่ทั่วไปในธรรมชาติ แม่ไก่ก็ยินยอมเอาลูกไปเที่ยวทั้งหมดนี้ เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้และสนุกสนาน และจากนั้นเมื่อกลับบ้าน ลูกไก่น้อยกล่าว ขอบคุณแม่ไก่ที่พาเขาเรียนรู้ จากโลกนอกบ้าน และแม่ไก่ก็ยิ้มและบอกว่า สามารถเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ เพียงลูกไก่เปิดใจและยอมรับ และแม่ไก่กับลูกไก่ เขานั่งด้วยกัน กินอาหารที่อร่อยที่ทำจากฟางข้าว ที่ลูกไก่น้อยชื่นชมอย่างมาก และหลงรักกันมากขึ้น ทุกวันที่ผ่านไป ความทรงจำที่แม่ไก่ให้กับลูกไก่นั้น เป็นการสอนให้ลูกไก่เรียนรู้ เพื่อที่จะเติบโตต่อไป